เผ่นแล้ว อิทธิพล คุณปลื้ม ออกนอกประเทศตั้งแต่หมายจับยังไม่ออก ความคืบหน้ากรณีศาลออกหมายจับนายอิทธิพล คุณปลื้ม หลังไม่มารายงานตัวโดยเมื่อตั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา และพวกได้มีคดีออกใบอนุญาตสร้างคอนโด วอเตอร์ฟรอนต์ บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ที่ถูก ปปช.ชี้มูลความผิดโดยเชื่อว่ามีพฤติการหลบหนี โดยศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองจังหวัดระยองได้ออกหมายจับนายอิทธิพล คุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา ในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กรณีพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร ลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้แก่บริษัทบาลีไฮจำกัด เพื่อก่อสร้างอาคารโครงการวอเตอร์ฟรอนต์ บริเวณเชิงเขาพระตำหนัก ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องดังกล่าวได้ทราบจากนายคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์ อธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสอง ว่าพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองได้นัดให้ปปช.นำตัวนายอิทธิพลให้มาพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องคดีเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา แต่นายอิทธิพลไม่เดินทางมาตามนัด ทางพนักงานอัยการจึงแจ้งให้ปปช.ผู้ร้องไปดำเนินการขอศาลออกหมายจับและออกหมายจับเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พนักงานอัยการมีหน้าที่ประสานให้นำตัวผู้ต้องหามาส่งฟ้องก่อนคดีหมดอายุความในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้